สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาเยี่ยมชมบ้านห้วยทราย ตำบลคอแลน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ บ้านคอแลน บ้านห้วยทราย อยู่ใกล้ๆกันครับ สวัสดีครับ รถไปกลางหมู่บ้านก่อนครับ เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปในซอย แต่ละซอยครับ
คิดฮอดผู้สาวถิ่นบัวขา
หมู่บ้าน
วบุณฑริกล้น
ยังรักษาแบบสภาพเดิมๆไว้อยู่เนาะ
ศูนย์รวมสาวสวยอุบล เมื่ออ้ายไปยนดังอยู่นินทรา
มีร้านค้า ด้านซ้ายมือไปหยังโรงเรียนแก้งยาง
สาวบ้านแฮดสวยหน้าขาวป่วยรวยว่าแม่นนางฟ้า
บ้านแก้งยางบ่ครับ น่าสิไปบ้านแก้งยาง
เที่ยวภูหินด่านสุดฟ้า
ไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆ
ผู้สาวห้วยคาสวยดังเทพ
แวะคุยผู้สาวจักหน่อย
อ้ายขอยกโป สาวน้องสโนสวยโก
บ้านห้วยทรายนี่ผู้สาวงามหลายเนาะครับพี่น้อง
ผู้สาว แซ่บคักเด้อข้าวปุ้นสาวติดใจแก้มขาวสาวบัวงามนี
อันนี้เป็นหยังนี่โรงเรียน
นาโพโลนคอสองตำบลน้องสาวหน้าตาดี
อ่าเป็นโรงเรียน โรงเรียนครับผม โรงเรียนบ้านห้วยทราย
สวยปานนางเอกเกาหลี ในหนังซีรีส์
โรงเรียนบ้านห้วยทราย
คุณเด อการดา
อันนี้เป็น
สาวบุญทริก
ศาลากลางบ้านเพิ่นครับ
จำคนน้องหยิกได้บ่ตากลม
ศาลากลางบ้าน น่าสิมีตลาดอยู่นะบ่รู้มื้อใดเด้อครับ
มือไปเที่ยวภูฝอยลม
ตลาดนัด
น้องเขินอายชมอยู่บนหน้าผา
ปั๊มน้ำมันแบบนี้ก็ยังมีครับ
สาวสวยขอแลนได้น้องเป็นแฟนตายอายบ่ว่า อายบอกฮักเจ้าแก้วตาน้องยิ้มตอบมาเป็นตาฮักหลาย ส่วนสาวโพนงามขึ้นชื่อลือนามความสวยโช
ชาวบ้านเพิ่นก็อยู่แบบง่ายๆ วิถีชีวิตแบบง่ายๆครับ
อ่อนซ้อนสาวช่องตาอูแก้มสีชมพูยิ้มหวานสดใส งามหลายหน้ามนทั้งแปดตำบล
อ่ะเราสิเลี้ยวขวาเข้านี่ล่ะครับ
ผู้สาวบ้านไกล
เลี้ยวขวาเข้านี่ล่ะ
อายหลงฮักน้องเบิดใจสาวชายแดนไทยอำเภอ บุญทริก
ด้านหน้าเรามีรถไอติมอยู่หนึ่งคัน
สาวบุญทริก
ผ่านหน้าบ้านไผแหน่ คอมเมนต์มาได้เด้อครับ
จำคนน้องหยิก
พี่น้องบ้านห้วยทราย
ได้บ่ตากลม
น้องที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน
มือไปเที่ยวภูฝอยลม
บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศครับ
น้องเขินอายชม
คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เด้อครับ
อยู่บนหน้าผา
ขอแซงหน่อยเด้ออ้าย
สาวสวยขอแลนได้น้องเป็นแฟนตายอายบ่ว่ อ้ายบอกฮักเจ้าแก้วตา
ตอนนี้บรรยากาศ
น้องยิ้มตอบมาเป็นตา
เย็นสบายครับเมื่อคืนฝนตก
ฮักหลา
ตอนนี้ก็ตั้งเข้าฝนสิตกมาอีกแล้วครับนี่
ย ส่วนสาวโพนงามขึ้นชื่อลือนามความสวยโชมตรู อ่อนซ้อนสาวช่องตาปูแก้มสีชมพูยิ้มหวานสดใส
อันนี้เป็นหยังเหือนเขาบ่
งามหลายหน้ามนทั้งแปดตำบลผู้สาวบ้านไกล
คอกงัวบ่แม่นบ่
อ้ายหลง
โอเก็บฟาง
ฮักน้องเบิดใจ
อันนี้เป็นวัด
สาวชายแดนไทย
ไปทางใดบัดนี้วัด
อำเภอบุณฑริก
เอามาทางนี้ก่อน โอ้เพิ่นปรับทาง เกตทางเรียบร้อยครับพี่น้อง บ้านใหญ่เนาะครับบ้านห้วยทรายเนาะใหญ่แรง อื้ออิหยังล่ะนั่น ไปได้อยู่บ่นั่นเขาเฮ็ดทางใหม่บ่
คิดฮอดผู้สาวถิ่นบัวขาวบุณฑริกล้น
ไปได้บ่นี่ ไปได้อยู่ ขับมอไซค์มา
ศูนย์รวมสาวสวยอุบล
อย่างบ่มีทางออก
เมื่ออายไปยนดังตก
เนาะ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดรางน้ำบ่เฮ็ดท่อน้ำใหม่ครับ
สาวบ้านแมบสวยหน้าขาวอวยอวย
ยินดีนำบ้าน ยินดีนำพี่น้องบ้านห้วยทรายนี่เด้อครับ
ว่าแม่นนางฟ้า
ได้รางน้ำใหม่
เที่ยวภูหินด่างสบตาผู้สาวไม่คาสวยดังเท
ปรับสภาพถนนใหม่ครับ เจริญไปหน้าเรื่อยๆเนาะบ้านเรา
อ้ายขอยกโป สาวน้องสโนสวยโก้ผู้สาว
กำลังเล่นกันม่วนๆ
แซ่บคักเด้อข้าวปุ้นสาวติดใจแก้มขาวสาวบัว
เข้าซอยนี้ต่อครับ ซอยนี้อันนี้ซอยไปวัดอ่ะไปเบิ่งวัดจักหน่อยครับพี่น้อง
นาโพลนทองสองตำบลนอสาวนาตาย
เบิ่งวัดบ้านห้วยทรายจักหน่อย บัดเทื่อพี่น้องมันคิดฮอดครับ
สวยปานนางเอกเกาหลีในหนังซีรีส์คุณเด้อการดา สาวบุญทริก
โอ้ประตูโค้งไงนะวัดนี่
จำคนน้องหยิก
วัดบ้านห้วยทราย
ได้บ่ตากลม มือไปเที่ยวภูฝอยลมน้องเขินอายชม
โอ้กรมทางเพิ่นมาเฮ็ดทางบ่นั่น
อยู่บน หน้าผา
กองทัพไทยบ่
สาวสวยคอแลนได้น้องเป็นแฟ
สร้างโบสถ์บ่ โบสถ์กำลังสิแล้ว
นอายอายบ่
โอ้ออนซอนโบสถ์เพิ่นเนาะใหญ่เนาะครับ
อายบอกฮักเจ้าแก้วตา
หลังคางามกำลังสิเฮ็ดครับ
น้องยิ้มตอบมาเป็นตาฮักหลาย ส่วนสาวโพนงาม
นี่เป็นกุฏิเก่าเพิ่นบ่นี่กุฏิเก่า
ขึ้นชื่อลือนามความสวยโชมตรู อ่อนซ้อนสาวช่องตาอูแก้มสีชมพูยิ้มหวานสดใส
แม่นเฮ็ดทาง
งามหลายหน้ามนทั้งแปดตำบลผู้สาวบ้านไกล
มาทางนี้ต่อครับ
อ้ายหลงฮักน้องเบิดใจสาวชายแดนไทยอำเภอบุณฑริก
หึ ทางนี้ไปไสอะ ออกไปทางพู้นบ่ทางอันบ้านป่าไม้พู้นบ่นี่
สาวบุณฑริก จำคนน้องหยิก
น่าสิแม่นครับ
ได้บ่ตากลม
น่าจะออกไปทางบ้านป่าไม้
เมื่อไปเที่ยวภูฝอยลมน้องเขินอายชมอยู่บนหน้าผา
โอ้ ประเทศรางน้ำใหม่
สาวสวยขอแลนได้น้องเป็นแฟนตายอายบ่ว่า อายบอกฮักเจ้าแก้วตาน้องยิ้มตอบมาเป็นตาฮักหลาย ส่วนสาวโพนงามขึ้นชื่อลือนามความสวยโชมตรู
ออกซอยนั้นเข้าซอยนี้ไปเรื่อยเรื่อยครับ
อ่อนซ้อนสาวช่องตาอูแก้มสีชมพูยิ้มหวานสดใส งามหลายหน้ามนทั้งแปดตำบลผู้สาวบ้านไกล อ้ายหลงฮักน้องเบิดใจ สาวชายแดนไทยอำเภอบุณฑริก